ยายจิ้มข่าอ่อนนะคะ ข่าอ่อนบ้านสวน หน้าฝนแล้วนะคะ หน้าฝนยิ่งหน่อดก จิ้มตั้งแต่หน้าแล้งจนหน้าฝนนะคะ ออกตลอด หน่ออวบๆนะคะ เต็มตะกร้าละ ข่าป่านะคะ ข่าแดงเล็ก เนี่ยยาย ข่าบ้านสวนนะคะ ตรงเล้าไก่ ถางหญ้าให้เล้าไก่แล้วนะคะ ดู มีแต่ป่าบอนนะคะ ตัดแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ ป่าบอน ตัดวันสองวันก็งอกขึ้นมาใหม่นะคะ ป่าบอนเนี่ย
พออยู่ มีอยู่บ่
ต้นมะหว้า ต้นมะหว้าดกมากเลยยาย ยายมาตรงนี้ ยาย ดูไก่เขี่ย ยายแถวนี้เยอะมากเลยยาย สวยๆ ไก่เขี่ยนะคะ ยาย ดูไก่เขี่ยนะคะ เป็นหลุมเชียว ยายต้นนี้ ดกมากเลย ไก่เขี่ย ถ้าเป็นรูพรุนหมดเลย ยายจิ้มไม่ได้หัวสักอย่างเลยยาย ไม่ได้หัวสักอันเลย <laughs> หัวหายหมด <laughs> มีแต่หน่อสวยๆนะคะ